Robbie, yeah! That's good.
ในที่สุดนะกลับมาชัดฟอร์มอีกแล้วนะรีบไปเอารถแล้วก็รีบหนีไปซะ ก่อนที่พวกคนจะมาเจอเนี่ย ไปฮะตอนนี้ผมจะไม่จอดแล้วนะผมจะไปล็อกกี้ฟอร์อีกแล้ว เมื่อกี้ไปฟอร์ตี้กูก็ตายว้าย ไปฮะ อุ้ย มันเหนื่อยใจเนี่ย ไม่มีใครมานะมีตั้งสองคันนะฮะรถที่นี่นะ เห็นไหมตรงโน้นอีกคันหนึ่งคันนี้ตรงนี้อีกคันหนึ่งนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยขับก็ได้รถลองไปเดินหาของเผื่อมีอะไรให้ตีนะฮะ ไม่ต้องรีบมารถถ้าเราไม่โดนแย่งไปซะก่อนนะ ซอมบี้แม่งเยอะว่ะไอสัตว์จะไม่ขับก็ไม่ได้โอ้โหยืนสองตัวเย็ดเข้ ไปรถกระบะดีกว่านะรถกระบะ ไปรถกระบะ ไม่มีทางเลือกไม่มีทางเลือก โอเคน้ำมัน 82 ความทนทาน 4 โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ ตีรันไปล็อกกี้ฟอร์ด โอเค ตามละอุ้ยสัตว์ เฮ้ยเลือดอย่าลดเลยเลือดอย่าลดนะเว้ย เลือดไหลไม่หยุดไม่เอานะฮะ หนีฮะตอนนี้หนีซอมบี้ฮะ ไม่ทนมันแล้วฮะซอมบี้แม่งวันดีคืนดีแม่งก็อืดแสนจะอึดมันวันไหนแม่งจะกากแม่งก็กาก แต่วันนี้แม่งอึดนะอย่าไปสู้มันไม่ดี มันตบเราหน้าแดงเขินอายเลยเมื่อกี้ โอ้กระแทกหินนิดหน่อยไป เส้นทางเรามีของเราเองนะฮะไปได้ มา เลี้ยวแต่ต้องเบาๆหน่อยแล้วรถพัง โอ้ย ไปถูกทางวะเนี่ยกู ไปเข้า safe zone เอาเนี่ย เมืองไหนที่ข่าวว่า hot hot วะ ไลเวย์นะฮะไลเวย์ก็ hot นะฮะร้อนอยู่เหมือนกันที่นั่น แคมโพสก็ hot ฮะ ไปแคมโพสซอมบี้แม่งเยอะ โอ้ยเวลากูกด map นี่รถแม่งวิ่งเองเลย อ่ะตอนนี้เราควรไปตามถนนนะเพื่อความปลอดภัยเนี่ย เราไม่ควรมาวิ่งกลางจ้องแจ้งอย่างนี้ ไป ตอนนี้ต้องหาถนนขึ้นก่อนให้ได้ไม่งั้นเดี๋ยวรถจะพังเอานะฮะ กระแทกบ่อยๆก็ไม่ดีนะฮะ ไม่ดีเลย รถก็จะพังแล้วนะฮะกระแทกบ่อยๆโอเค อ่ะ ได้เข้าถนนสักทีกู โอเคไปเรื่อยๆฮะ9,000ละ โหรถ เกียร์ออโต้อย่างเดียวฮะตอนนี้ อ๋อดูมุมหลังได้ด้วยนะ เจ๋งเจ๋ง ใช้ได้อยู่ ไปฮะ นั่นไม่ต้องทำเสียงก็ได้นะภาคนี้มันมีเสียงให้อยู่แล้ว ขออย่างเดียวมึงอย่าหลุดแค่นั้นกูพอใจเลยถ้ามึงไม่หลุดเนี่ย ไป ตามเส้นทางอะ ไปลัคกี้ฟอร์ด จะเจอคนให้ชนไหมเนาะวันนี้ เลี้ยวซ้าย ตรงไปก่อนนะตัวนี้ต้องขับรถชิดซ้ายไว้ฮะนิสัยคนไทยเราเป็นเด็กดีอะเดี๋ยวไปขับกินเลนะเดี๋ยวข้างหน้าจะมาแซง เดี๋ยวโดนตำรวจจับติดคุก15 ปีขึ้นมาว่าไงเนี่ยฮะ ไป ตามเส้นทางเราก็จะเลี้ยวขวานะฮะ นั่น รถอืดๆนะ ไอ้รถคันเล็กแม่งก็เร็วไปไม่ดีนะฮะ เลี้ยวขวา ขวา ตรงไปอยู่ฮะตรงไปอยู่ โอเค ตั้งแต่มีรถขึ้นมานี่อะไรอะไรก็เดินไวสะดวกขึ้นเยอะนะฮะ ขึ้นเขาละ ขึ้นเขาเหมือนจะไปเชียงใหม่เลย อย่าเดินถนนไม่เอาไม่เอา โอเคเดี๋ยวจะเลี้ยวขวาแล้ว โอ้เจอซอมบี้อีกแล้ว ไม่ชนจะไม่ได้นะมันต้องชน เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ลัคกี้ฟอร์ดใช่ไหมน่ะ เจอแล้วเราถึงลัคกี้ฟอร์ดแล้วฮะ ไม่ใช่ดีนี่มัน Mountain นี่ว่ะ เนี่ย Mountain Key เนี่ยมีรถถังอะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่าไม่รู้โดนขโมยไปแล้วมั้งป่านนี้ ไอสัตว์มีหลุมศพด้วยก็คงไม่อยู่แล้วรถถัง จริงเลยฮะรถถังไม่อยู่แล้วฮะโดนเอาไปเรียบร้อยแล้ว โหซอมบี้มายืนรวมๆกันอย่างนี้นั่นแน่นอนฮะมีคนเพิ่งขับรถถังไป โอ้มีเสียงปืนด้วยกูไม่จอดหรอกไอ้ควาย จอดโง่แล้วโอ้ยซอมบี้มึงตบได้ไงเนี่ยดูต้องไกลมึงบ้าเปล่า เก่งไปนะเดี๋ยวเลือดกูยุบนะเดี๋ยวเลือดไหลไม่เอา เลี้ยวซ้ายฮะ โอ้ยเฮ้ยคนวิ่งวะ เฮ้ยคนเว้ย ซอมบี้นี่หว่าไอสัตว์ แมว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 อย่าไปยุ่งกับมันนะนึกว่าคน ไปไปไป รีบมาวันนี้รีบ อ๋อ ตกใหญ่เลยไหมขับรถกิน frame rate เยอะมากครับผม เวลาขับรถทีเนี่ย โอ้โหมารวมกันทำไมเป็นแก๊งเนี่ย มาทำอะไรกัน โอ้ยเลือดไหลอีกแล้ว โหคิดมากจัดปาร์ตี้ด้วยอ่ะ เออ เลยการอัดไส้อั่ว อ๋อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอ๋อชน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  แม่มาวนแถวล็อกกี้ดีกว่าวันนี้ ไม่เห็นเจอคนเลย นะ รถก็ไม่มีละ อ้าวใครบอกรถไม่มี มีฮะ เราแค่จะมาเปลี่ยนรถเฉยๆน่ะ โอ้ตบตบกูเข้ารถแล้วกูไปแล้วกูหนีกูหนี กูหนีจะไปไลท์เวย์เว้ยกูจะไปไลท์เวย์ถอยไปแค่มาเปลี่ยนรถเฉยๆ บอกไลท์เวย์นี่รถจะเยอะกว่านะฮะ ไลท์เวย์นี่ไม่ต้องไปไม่ต้องดู map ผมก็ไปได้นะ เพราะไปชินแล้วจากเนี้ย แต่กูจะไปถึงไหมดูสภาพเลือดก่อน ต้องไปเจอที่มอร์เทนเคสอีกนะ ขับไปเรื่อยฮะเดี๋ยวเผื่อเจอคนเขาก็จะเหยียบโอ้มีคนตายกลางนี้เดี๋ยวแสดงโดนรถชนแน่นอนนะถ้าตายตรงนี้ อ๋อพยายามอย่าเดินนะเกมนี้เดินปุ๊บเดี๋ยวตายห่า อ๋อมีรถมาแล้วจ้า ขอทางหน่อยนะจ๊ะ ขอทางหน่อยนะจ๊ะไม่ให้กูก็จะเอา โอ้ไอสัตว์โอ้โหชนเสาเฮียแล้วซอมบี้เดี๋ยวซอมบี้ลุมล้อม รีบหนีเลยรีบหนีเลยโอ้ตั้งไงตบใหญ่แล้ว ตบอีกแล้ว ตบกูใหญ่เลยตบกูใหญ่เลย ตายสัตว์ตายตายโอ้โหก็เหยียบศพซอมบี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ กูไม่ได้ตั้งใจนะเมื่อกี้ ขอแม่งให้พัง ขอแม่งให้พังรถ อ๋อในรถมันขยี้ ไปไหนต่อ อ๋อ Super Mario Jump เนี่ย มาสำรวจกันดีกว่าตรงไหนจะมีรถอีก Super Mario Jump จะมีรถไหมนะเดี๋ยวดูกันนะจ๊ะ แต่ไลท์เวย์ผมเชื่อต้องมีแน่นอน เพราะผมเคยไปมาแล้วไงเลยเชื่อ ขับรถไปฮะถลาลงไปนั่นแหละ สปอร์ลิโอจังก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเท่าไหร่นะฮะ มีรถไหมสปอร์ลิโอจังมีรถด้วยโอ้ยเหี้ยรถไฟไหม้ด้วยสัตว์ มึงอย่ามีเลย สตะคอนโอ้ยโอ้ยรถปิวรถปิวโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหสัตว์ เหี้ยแล้วฮะเหี้ยแล้วเหี้ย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 โอ้โอ้ shit what the fuck me ฮะลงมาหายาก่อนดีกว่าฮะ โอ้ย แม่งไอสัตว์รถบินเลยกู โอ้ยสัตว์ซอมบี้ตามด้วยอ่ะ ชิบหายละโอ้โหมาใหญ่แล้วท่านผู้ชมฮะ กูจะไปเอายาเนี่ยโอ้โหสัตว์เป็นกองทัพเลยเหี้ยจะรอดไหมเนี่ย ดูมันเดินดิดูมันเดินดูมันเดินโอ้เลือดไหลใหญ่วิ่งไวไม่ได้ด้วยอัตการก่อนเลยแล้วกัน เอาแม่งก่อนเลยตัวเดียว โอ้โหแม่งมาเป็นกองทัพอ่ะ ไม่จำเป็นจริงก็ไม่ต้องขับรถนะฮะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจำเป็นไม่จำเป็นกูขับเท่านั้นแหละโอ้โหไอสัตว์กูจะเข้าโรงพยาบาลยังไงเนี่ย แม่งดักกู2ตัวเลยโอ้โห ความชิบหายมาเยือนแล้วเลือดก็จะหมด เฮียรถมึงก็ชนซอมบี้ทีนึงด้วยโอ้โหกระเด็นค่อยๆอะค่อยๆย่อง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 หนีมัน ย่องหนีมัน ย่องมันปล่อยมันไปมันไปปล่อยมันไปอย่าไปยุ่งกับมัน มันล้อมรถเราไว้ฮะ โอเคนะตอนนี้เราก็รถซุปเปอร์ลีโอจันนี่ก็มีรถเหมือนกันนะฮะโอเค อันนี้เราต้องรีบไปเอายาก่อนนะ เลือดไม่ไหวแล้วดูดิเหลืออยู่ติ่งตีนเนี่ยฮะรองเท้าปลาก็ตายแล้วเนี่ย เดินผ่านเจอรองเท้าปลาแม่งปุ๊บตายเรียบร้อย เฮ้ยไอสัตว์ เอาอย่าให้มันกัดเราได้นะมันกัดเราทีเดียวเนี่ยเราตายนะ มันตบเราทีเดียวเราหงายท้องเลยอะ ไม่กลัวกลัวโดนผีตุ๋ยหลังเนี่ย ผีนี่ชอบมาข้างหลังอยู่แล้ว โอเคโรงพยาบาลอยู่นี้เองต้องเข้าไปหายาฮะต้องมียาให้เราแน่นอน โอ้โหเจออีกแล้วเจออีกแล้ว ให้กูเอายาดีๆได้ไหมเนี่ยโอ้นาน นะ